แต่วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะคุณชนะค่ะบางคนบอกโอ๊ยคิดไม่ออกเลยจะเอาไอเดียอะไรเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ดีเพราะว่าเบื่อแล้วดอกกุหลาบ
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเดี๋ยวมันก็จางไปเอาเป็นของกินดีไหม
ครับ ดี
จะได้มีความสุขแล้วก็อิ่มท้องอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะนี่จ้าจะพาไปดูนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ร้านเกี๊ยวซ่าปอห่อเนี่ยเป็นเกี๊ยวซ่าชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพ
นี่ โอ้
แล้วคุณผู้ชมดูดิฉันพามาร้านเกี๊ยวซ่าแบบเนี้ยต้องไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าช่วงวันวาเลนไทน์เขามีไอเดียเจ๋งๆก็คือพิเศษมากๆเจ้าของร้านคุณสุภัยรัตน์วิเชียรกัลยารัตน์เนี่ยเธอบอกว่าอ่าเกี๊ยวซ่าเนี่ยนะเป็นการบอกรัก
เอาเกี๊ยวซ่า
ผ่านเกี๊ยวอ่า
เอาเกี๊ยวซ่าไปบอกรัก
ถูกต้องค่ะเห็นเธอพับๆห่อๆม้วนๆอยู่นี่นะคะหลายๆคนแบบเอ๊ะจะบอกรักผ่านเกี๊ยวซ่ากันยังไงอะไรไม่เข้าใจค่ะไปดูกันค่ะเพราะว่าเกี๊ยวซ่าที่พาไปดูเนี้ยเป็นเกี๊ยวซ่าช่อดอกกุหลาบนี่ไง
ยังไง นี่ เฮ้ยมาเป็นช่อ
มาเป็นช่อแทนดอกกุหลาบจริงๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทานได้จริงๆด้วยจะถูกจัดออกมาในรูปแบบเป็นช่อแบบนี้สวยงามเลยค่ะมีช่อหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าดอกเหมือนเกี๊ยวห้าตัวนะ
ครับ เออ อาๆๆ
เขาจะทำไส้เกี๊ยวมาจากเนื้อหมู
ครับ
ที่คัดสรรมาเป็นพิเศษแล้วก็นำมาบดใช่ไหมพร้อมกับผสมผักต่างๆลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงสูตรพิเศษของทางร้านร้านนี้เขาชื่อดังอยู่แล้วเรื่องแบบเกี๊ยวอร่อยอยู่แล้วไว้ใจได้
อืม เออ ครับ
จากนั้นก็จะนำแป้งมาวางเรียงไว้ใส่ไส้ลงไปแล้วค่อยๆบรรจงห่อค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะมีมีมีไส้หมูแบบแพรมๆออกมานิดนึง
อืม นี่ๆ เห็นๆๆ
อ่าห่อห่อห่อม้วนๆให้เป็นรูปดอกกุหลาบ
ครับ
ส่วนตัวก้านตรงนี้สีเขียวเนี่ยค่ะก็จะนำแป้งเกี๊ยวสีเขียวมาเสียบตรงฐานดอกกุหลาบแล้วหลังจากนั้นก็นำไปทอด
ครับ
ทอดกับน้ำมันร้อนๆเลยค่ะให้มันเหลืองกรอบเลยพอทอดเสร็จปั๊บก็สามารถเอาขึ้นมาแล้วก็จัดเป็นช่อพร้อมกับส่งต่อความน่ารักความรักแบบเฮ้ยน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วอิ่มท้องอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามองหาของขวัญวันวาเลนไทน์แบบเก๋ๆอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากนี้ยังสามารถสั่งได้อยู่นะ
อืม
สามารถสั่งล่วงหน้าได้ด้วยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สาม หก ห้า สี่ร้านเกี๊ยวซ่าปอห่อจังหวัดนครสวรรค์บอกราคานิดนึง
อืม
หนึ่งช่อห้าดอกราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะคุณ
อะ ไม่แพงๆ
คุ้มมากไม่แพงเลยแล้วก็จริงๆหลังวาเลนไทน์เราค่อยพาไปกินก็ได้เขายังขายอยู่
เนาะ